จอย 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 สวยที่สุด สวยที่สุด แล้วก็หลายพร้อมเด้
กูบ่
เห็ด เห็ด เร็ว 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 ทีละเฮ้อ
คนคือย่างแตกวุ่นๆออกไปอยู่
นั่นละ นั่นละ
ยกให้เป็นนางเอกเลยดอกนี้
ดอกหนึ่งนอนข้าง
โอ้ย อยู่เป็นคู่เลย พุ้น ขา โอ้
ครับ คลิปนี้ครับ พาทุกคนเข้าป่าหาเห็ดที่หอมที่สุดในบรรดาเห็ด นั่นก็คือเห็ดไคหรือว่าเห็ดตะไคร้ที่หลายๆคนฮู้จักกันดีนะครับ มื้อนี้เฮามากันที่ป่า อบต. สร้างถ่อนะครับ หรือว่าป่าบ้านสร้างถ่อนะครับ ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้ด้วยนะฮะ หมานๆนะ
ไข่เขียว อันนี้เคียเบ่ง สองดอก โอ้ เห็ดกอใหญ่ เห็ดไคโพนนะคะ สองจุ่มอยู่ตรงนี้ โอ้ ดอกแน่นแฮง เห็ดไคอีกจุ่ม นี่อีกเด้อนี่ สองจุ่มตรงนี้นะคะ เอาได้บ่ ได้อยู่ ฝนตกหนักดินจะเปียกแฮง เมื่อคืนฝนตกอย่างแฮงเด้ กอแดงใหญ่อีกดอกหนึ่ง เห็ดไคดอกนี้คน พุ้น ขา โอ้
โอ้ย
สุดยอดเลย
ขางามเลยเนาะ
โอ้ย อยู่เป็นคู่เลย
เห็ดไคโพนเลยตัวนี้
อุ้ย ดอกไหม
ขาวจั๊วเลย
เนี่ย ย่านขามันหัก
แข็งปุก
ดินมันแกน
พอนออกในโพนเนาะ
แม่น
เห็ดไคโพนนี่สิหอมกว่าเห็ดไคเขียวเด้อ
แม่นบ่
แม่น ตามที่เก็บมานี่ อู้ย
นี่แม่
แข็งปักเลยเด้ อุ้ย อีกดอกหนึ่ง
คือก็ฝนตกแฮงเด้นี่ เบิ่งจากดอกเห็ดเนาะ เกือกดินมอกลอกมอกแลก
ปัก
ปักนี่ย่านแต่กัดมือเจ้าของเลย ไข่ดอกงามๆเลย โอ้ จริงๆมันมีสองดอก ดอกน้อย <laughs> เอาเลยล่ะ นี่ มื้อนี้มีแต่เห็ดดอกงามๆเนาะ นี่ มันกี่ราคา จุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งทุกคน ตาฮักจนว่า โอ้ ขา ขายาวแฮง เกือบบาน เกือบบาน ฮอดบ้านบานพอดี แต่ขาแน่นแฮง ดอกบาน
ขาแข็งบ่ ขากู้ว่ะ
ขายังใหญ่แต่ว่าถืกกัด นี่ก็บานอีกแล้ว
คันบ่บานคือสิ คือจะเบิ่งได้เนาะ ดอกงามๆเลย จุ่ม
งามอีหลีตัวละ แต่ว่ามื้อนี้มีแต่เห็ดดอกงามๆเนาะ
นี่จุ่มหนึ่งงามๆเลย ไข่เขียว
ดอกนี่เกือบเฒ่า
มีคนเห็นเลย
กำลังบาน รอดมาได้
ดอกนี้กำลังหมุนขี้ดินขึ้นเลย
ถ้าพ้นดินขึ้นมาคือบานเลยเดี๋ยวนี้ คนเห็นบุ
โอ้ย ขาแม่ งามอยู่เด้เนาะ
แต่เกิดในอันนี้ปวก เป็นบาน
อุ้ย เขียวเหลือง
งามแฮง พี่มาพี่ดอกนึง
อุ้ย ดอกนี้งามแฮงเด้อ
สุดยอดเลย
เอ้ย ตั้งโจทย์โกรธเลยว่ะ
อุปุ
อุ้ย เบิ่งเนี่ย
นี่
งามงามงาม โอเค อีกดอกนึง เขียวเหลืองๆเหมือนกันล่ะ
กำลัง
คันบ่เปิดบ่เห็นดอก โอ้โหเลย
ขายังยาวเลยนะ
ขายาว ขาขาวเลย
จุ่ม ดอกก็ได้อีกจุ่มหนึ่ง
กำลังโผล่ออกมาอีก เป็นจุ่มเลย
ข้างเลาะโพน จุ่มหนึ่ง โอ้ ขาเพิ่นอยู่หม้อ
กำลังดันขึ้นเลย โอ้ นี่ไข่โพนนี่ ขาวจุ่มพูนเลย
ดอกแน่นพร้อมเด้
หอมคักเลยเด้
ดอกแน่น ดอกตันดี
จอย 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 สวยที่สุด สวยที่สุด แล้วก็หลายพร้อมเด้
กูบ่
เห็ด เห็ด เร็ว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  เร็วเร็วทีละเฮ้อ อุ่น
คนก็ย่างแตกวุ่นๆออกไปอยู่
นั่นละ นั่นละ เขาเห็น อุ้ย นั่น
หมานแท้โดม
ว้าย
แม่ มีประโยชน์อยู่เด้อ
บ่ได้รออย่างเดียวเด้นี่ รอแล้วก็หมานพร้อม
บุ้ย มีประโยชน์อยู่เด้อ นี่พามานำนี่
ไป
ถึงสิบ่น
ลุย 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 ลุยต่อ ลุยต่อ
โอ้ย นี่ไง นี่ไง
พี่ พี่
เออ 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 เอาที่ดอกที่เห็นก่อนเนาะ
นี่ เออ เอาดอกเห็นก่อน
รอดคนไปได้จังไดวะ
นั่นแหละ
งงเลยเด้ ก่อนเฮาย่างเข้ามาคนสวนออกไปประมาณเจ็ด
หลาย หลายคนอยู่ มันสิบ่แม่นของเพิ่น
เออ แต่ว่าการหาเห็ดก็
เดี๋ยวเดี๋ยวหมาน
เออ ก็เป็นเห็ดไผเห็ดมันคือว่า
พี่ พี่ ข้างๆพี่ก็มี
โอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ เอ้ย งามซะด้วยนะ เห็ดไข่ครับ เอ้ย หมู่เดียวเลย หมู่ใหญ่
แล้วก็มียังแบบเป็นกระดุมแบบ
ยังสิได้ออกอีกอยู่เลยเนาะ ใหญ่อีกอยู่เลย เอานี่กำลังโผล่ออกมาอีกนี่
หลอดโพนเดียวนี่ละทุกคน มื้อนี้แม่จอยหมานแฮง หมานเพราะว่าคุณสามีเด้เป็นคนเห็น
พี่
โอ้ย
แม่พญามัน นี่ ยังใหญ่เลยดอกนี่ นี่หัวมันนี่ล่ะ มันกุ้ม กุ้ม
เตะดังหัวเลย
เออ ก็เลยต้องแวะเข้ามา
โอ้ย ดอกนี้แม่
แข็งโป๊กเลยนะ อุ้ย
เอา
อื้อหือ แข็งไง ตันเลยเนาะ
ตัน
เอ้า นั่น นี่กระดุม กระดุมหน่อยมัน
เออ นี่
ดอกน้อยๆ
นี่
กระดุมหน่อยมัน
สิขึ้นละ โอ้ย มึงไปโดนเก็บก่อน
เอา เก็บเอา โอ้ย ผีกำลังโผล่
โผล่มาตีนโพนเลยเนาะ มีเห็ดปวกนำเลยนะ
โอ้ เห็ดปวกสองดอก
เออ
เอาเก็บเลยเห็ดปวก
เก็บเลยเด้อ
เออ เก็บมา ได้ทั้งเห็ดไข่ ได้ทั้งเห็ดปวกเลยโพนนี่ ยอดสุด ยอดสุด
โพนนี่จะเป็นกระดุมแป๊บ
โอ้ย จอยเอ้ย พี่ ดอกนี่
เออ
โอ้ย กระดุมแป๊บ โอ้ย ดอกนี่แม่ เอ้า
โอ้ย นางเอก
งามแม่
ยกให้เป็นนางเอกเลยดอกนี้
ดอกหนึ่งนอนกับคาน นั่น
โอ้ย ถืกกัดขา
ถืกกัดขา
บ่เป็นหยัง
ได้อยู่
ได้อยู่ ชวดเลย
โอ้ย พี่ๆ อีกดอกหนึ่งนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ดอกขาวๆเลย
หมุนอยู่ หลายคัก
โอ้ย ทุกคน อยู่เทิงโพนก็มี
หมานแฮง หมานแฮง
พามาเบิ่ง นี่
มัน โพนนี่ นี่ โพนนี่
นี่ อยู่เทิงโพนก็มีเลย
เดี๋ยวสินับ
พี่ อยู่เทิงพี้อีก โอ้ย เห็นบ่นี่ สองดอกนี่ อย่างงามเลย จังเลย นี่ นี่ อยู่ข้างๆนี่มีอีกเลยนี่ มาเปิดอันนี้เบิ่งนี่ มาเปิดอันนี้เบิ่งนี่ นี่ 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 นี่
ใบตองเผิ้งบ่
นี่ โอ้ย จังบ่
ใบตองเผิ้ง ใบตองเผิ้ง
เฮ้ย ดอกงามๆ
ใบตองเผิ้งบ่ทันได้เปิดเลยนี่ โอ้ย นี่เลย
นั่น
ใบตองเผิ้ง เฮาต้องเปิดไล่ลงไปพุ้นนำใด
หาก่อน โอ้ย
เอามือเขี่ยไปแล้วล่ะ
นั่น
หักกอก
หักกอก อุ้ย นั่น โอ้ย ถืกแหวว ถืกแหววขา
นี่นะ เนาะ ขาหัก
ถือว่าเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ใหญ่แฮงเลยล่ะ
หลายตอกเติบเลย
เออ นี่ แล้วก็กำลังสิเกิดอย่างหลาย จำได้บ่โพนใด
<laughs> จำบ่ได้
ช่วงนี้มันจะบัง
นี่โพนนี่แหละ โอ้ย พี้อีก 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 จอย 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 นี่ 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 มา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ นี่ นี่อีกนี่ ดอกบานแม่นบ่ บ่แม่นเว้ย
แม่น
แม่นอยู่บ่
แม่น
นี่อีกดอกหนึ่งบ่นี่
แล้วเพื่อนบานแม่น
โอ้ เต็มคาราเบลไปเลย
เต็มคาราเบลไปเลยทุกคน เดี๋ยว เรายังบ่ทันได้หาละเอียด อันนี้หาแต่เฉพาะที่แนมเห็นนะคะ
โอ้ย ทุกคนเอ้ย
มา
นับเบิ่งว่ามันได้จักดอก
โพนนี่เด้อ เฉพาะที่มองเห็นเนาะ บ่ทันได้เปิด หนึ่ง
สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 12 14 16 18 20
20
22
22
23 24 เอา
24
ประมาณนี้ล่ะ ที่เอาบ่ได้อีกหลายนะ บ่ถ้วน
โอ้ย
เอาบ่ได้เพราะว่าหยัง มันน้อย
หมานๆ โชคดีเลย
นั่นแหละ ไป เดี๋ยวมาเปิดต่อกันเด้อทุกคน โอ้ย ทุกคน มื้อนี้แม่ต้อยสะออนดอกเห็ดไคแฮง มีแต่ดอกงามๆเด้อ แบบมื้อวานนั่นว่างามแล้ว มื้อนี้งามกว่ามื้อวานอีก เบิ่งติล่ะ ย่านเหยียบเห็ด มันแม่นหยังใด เกิดใต้ใบไม้ ต้องระวัง โอ้ย ดอกงามแฮง แน่นซ้ำนะ อุ๊บ โอ้ย โอ้ย ค่ะ สะออนเห็ดไคมื้อนี้แฮง
ดอกงามเนาะ
งามแฮง นั่นดอกนึง
เกือบเหยียบ
นี่อีกดอกหนึ่ง หมู่เดียวกันนี่ ห้าดอก หกดอก โอ้ย นี่ได้เหยียบ
ก็ได้แปด
เหยียบอีหลี นี่มันอยู่ใต้ใบไม้ งามแฮง งามแฮง
อุ้ย ดอกจุ่มๆเลยเนาะ
แม่น มาเจอตรงนี้อีกจุ่มหนึ่งทุกคน แล้วก็ทางพี้
กำลังจุ่ม
กำลังถู โอ้ย ได้ดอก
โอ้ย ถืกกัดเว้ย แบ่งกัน
แบ่งกันกิน
ดอกหนึ่ง
บานเลย โอเค นี่คนตีเห็ดเบื่อถิ่มได้ไหม
จอย จอย พี้ดอกหนึ่งอย่างงามเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่แม่นดอกหนึ่งแล้วพุ้น อีกทางในอีกดอกหนึ่ง โอ้ย เอา เอา
อ๋อ
เก็บดอกนี้ก่อน ว้าย นี่ เอา มีน้องนำ
ลูกกับแม่
นี่ดิ ดอกหนึ่ง งามด้วยนี่เนาะ สวยๆเลย
นี่
พี่ จุ่ม
จุ่มงามเลย เห็ดเลยนี่ สุดยอดเลย คือออกลมจริงสิล่ะ
คนเหยียบบ่
นอนบ่ งอเห็นไหม
เมื่อยจ้ะ
โอ้ สามจุ่ม อาหาอีกแล้ว งามอีกแล้ว บ่ต้องตัดตีนยากเลย
โอ้ ว้าว
โอ้ย โอ้ ว้าว
ขาขาวเนาะ
งามแฮงอะ
ทางพี้ดอกหนึ่งครับ
นอนเห็ดขนเลย ขาใหญ่ด้วยนี่ ใหญ่ดีขนาด เจ้าก็หมานนะคะ หมาน หมานแฮงเลยล่ะมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆ ได้เห็ดพวกนี้ ของยายก็หมาน หมานทุกคนนะคะ เห็ดป่าปะตอสังทอ
เต็มตา
เต็มตา
นางเอาไว้แม่เบิ่งแหน่ เอ๊ะ เอ๊ะ
อุ้ย
โคตรเดียวละว่าซั่น
นี่ล่ะ
เห็ดเผิ้งเขาก็ได้ พูด ของยายนำได้ดอกงาม
ปะ เดี๋ยวมื้ออื่นลุยต่อ
อื่นลุยต่อ
ก็สิมุ่นบ่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
ก็สิมุ่น
กลับบ้านค่ะ
ไปสวนยามมื้อแลงเดี๋ยววันนี้